สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ กลับมาพบกับซันอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ สำหรับวันนี้มาแปลกๆนะ เป็นกลางคืนนะครับเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะฝึกเอา กระบองเพชรที่กราฟนะครับ มาลงกระถางนะฮะ อันนี้เป็นกระถางที่เตรียมนะครับ เดี๋ยวเอา กาบมะพร้าวรอง ก้นก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาดินใส่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นกระบองเพชรนะครับ ที่เรา กราฟแล้วนะฮะ เป็น cactus นะครับ มีหลายสายพันธุ์นะฮะ ก็คือนี่แหละที่เราจะต้องเอาลงกระถางนะครับ ตัวนี้เขากราฟอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เอามาล้างรากทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะเอาลงดินใหม่นะฮะ เพื่อเร่งการ เติบโตนะครับ เอารากเก่าออกให้เขา งอกรากใหม่ขึ้นมานะ นี่ ก็หลายต้นอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ เพิ่งจะตัดกราฟไปไม่กี่วันนี้เองนะฮะ ยังมีเทปกาวติดอยู่เลยนะครับ กาบมะพร้าวที่ใช้นะฮะ เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ ไม่ใช่มะพร้าวขุยนะ เป็นแบบสับนะที่เราใช้ เอามาลองก้นมันก่อนนะครับ ทุกขั้นตอนนะฮะ ถ้ามีอันไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคนที่เป็น professional นะ มาดูผมนะ <laughs> ผมก็เป็นมือใหม่นะฮะ เอาไว้แชร์ประสบการณ์กับคนฝึกเลี้ยง cactus ด้วยกัน หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะฮะทุกคน
เป็นห้องมันมีไฟ
แต่ว่าดินตรงนี้ไม่ได้ทำปลูก cactus นะฮะ พอดีเรา มีการเอาเมล็ดผักนะครับ มาหว่านไว้กินนะฮะ ตอนนี้ยังไม่งอก เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะงอกหรือเปล่า มีหลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวจะปลูกผักกินเองแล้วไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก เพราะว่าช่วงนี้ก็ กลัวโรคระบาดนะฮะ แต่ก็ออกไปแหละ ออกไปส่งของลูกค้านะครับ แล้วก็ไปทำธุระ บ้างนะฮะ แต่ว่า ใจจริงเราก็ไม่อยากออกไปเท่าไหร่ วันนี้วันที่ คืนที่3คืนนี้มั้ง ยังไม่งอกนะฮะ โอเค พอเรา เตรียมกาบมะพร้าวเสร็จนะฮะ มะพร้าวสับเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะเอา ดินลงไปนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นดินร่วนธรรมดานะครับ ก็มีตาม ร้านขายต้นไม้อยู่แล้วนะฮะ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่เหลือๆหน่อยก็ได้นะ นะครับพอดินที่เราได้แล้วนะฮะ สังเกต ตรงกระบองเพชรของเรานะฮะ ตัวนี้คือเราตัดให้รากเก่าออกนะครับแล้วก็เอาผึ่งลมไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะฮะรากเขาก็จะแห้งเดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาลงนะฮะ กรณีที่เราตัดแล้วเอาลงเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเน่านะฮะ การเอาลงก็เอาลงได้เลยนะครับ อาจจะแบบ มีน้ำมาช่วยหน่อยนะฮะเดี๋ยว เราก็จะฉีดน้ำ นะครับ เพื่อให้ เราสามารถขยับโคนของ ตอของเรานะฮะขยับลงได้นะครับ แล้วก็ที่เราไม่กดเพราะว่าเดี๋ยวดินมันจะแน่นเกินนะเดี๋ยวรากของ ตอเนี่ยจะเดินไม่ได้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค โอเคอีกต้นหนึ่งนะครับทุกคน อันเนี้ยสังเกตดูว่ามันจะมีรอยเหลืองๆอันนี้คือรอยเก่าที่เขาฝังดินอยู่นะฮะ เราก็จะเอาลงไปประมาณนี้แหละนะครับประมาณเท่าเดิม ให้น้ำช่วยหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวพอน้ำแห้งเนี่ย ก็จะทำให้ดินเนี่ยแน่นแล้วก็ยึดกับตอของเราให้แน่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าดินมันน้อยไปก็เติมดินได้นะทุกคน ทำตอนกลางคืนก็เลยไม่ค่อยเห็นนะ ฉีดอีกรอบนึง โอเค เดี๋ยวน้ำพอน้ำซึมออกหมดนะครับดินก็จะยึดต้นไว้เองนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคน อยากให้ดู เส้นทางการลำเลียงของเรานะทุกคน <laughs> ข้างหน้ามองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ ตัวนี้อยู่ในสวนปาล์มนะครับ แล้วก็เป็น ทางรถของเรานะครับ เข็นไปโดย มืดๆนี่แหละนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เอาเข้ามาเก็บในโรงเรือนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเช็คดูอีกทีเนาะ ถ้าต้นไหนล้มเดี๋ยวเราจะได้ปรับให้มันตั้งตรงนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับช่องเกษตรกรฝึกหัดและก็ซันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ